ปริมาณคือจุดชี้ขาด 14 ตุลาอานนท์ปลุกมวลชนออกมาเป็นล้านไล่ประยุทธ์ คุณผู้ชมครับไอ้ตรงนี้สำคัญ คือตอนนี้เนี่ยต้องใช้คำว่า 50-50 นะครับว่า 14 ตุลาเนี่ยคนจะมามากขนาดไหน ปริมาณคือเครื่องชี้ขาดถ้ามาน้อยจะใช้คำว่าแทบจบเฮยังได้นะครับถ้ามามากก็ต้องมากเพียงพอไปดูอานนท์เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับอานนท์บอกว่าวันที่ 14 ตุลาคมจะเป็นการชุมนุมที่เป็นไปตามปกติโดยคนที่ออกมาชุมนุมจะต้องมีความพร้อมเนื่องจากเป็นวันทำงานซึ่งวันนั้นจะเป็นตัวชี้วัดของกระแสสังคมได้เป็นอย่างดีเชื่อว่าจะเป็นวันชุมนุมที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนขณะที่ในวันนั้นจะเป็นการรวมตัวของแกนนำที่ปรากฏตัวทั้งเวทีกลุ่มประชาชนปลดแอกและแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมพร้อมทั้งแกนนำในส่วนต่างๆของภูมิภาคก็จะเข้ามาร่วมด้วยซึ่งจะเป็นการประท้วงกดดันรัฐบาลไม่ใช่การชุมนุมเพื่อแสดงพลังแล้วกลับบ้านอย่างเดียว เป็นการรวมตัวกันทุกกลุ่มแล้วนะฮะทั้ง ประชาชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์แล้วก็ภาคส่วนต่างๆจากภูมิภาคส่วนข้อเรียกร้องนั้นมีข้อเดียวก็คือให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ลาออกพร้อมด้วยองคาพยพและให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยที่ให้สถาบันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงเพราะเชื่อว่าหากพลเอกประยุทธ์ไม่ออกไปก็จะไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อย่างแน่นอนส่วนจะเป็นการชุมนุมที่ยืดเยื้อหรือไม่นั้นถ้าคนมาเป็นล้านก็จะจบเพียงวันเดียวไอ้ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าคนมาเป็นล้านจบภายในวันเดียวถ้าเป็นแสนก็จะมีการพักรอคนที่อยู่ต่างจังหวัดให้เข้ามาจะยืดเยื้อแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในวันนั้นแต่วันที่ 14 ตุลาคมนั้นจะเป็นการชุมนุมค้างคืนอย่างแน่นอนส่วนจะมีการเคลื่อนขบวนหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับมวลชน นอกจากนี้หนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือขอให้สภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมสมัยวิสามัญในการพิจารณารับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆตนคิดว่าแค่เพียงสสมีแนวโน้มที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญสูงถ้าไม่มีสวรวมอยู่ด้วย ขณะที่ไม้พานุพงษ์จาดนอกซึ่งก็มาร่วมในงานรำลึก 6 ตุลาคม 2519 ด้วยนะครับก็บอกว่ามันสะท้อนว่าเป็นการเรียนรู้เหตุการณ์ในอดีตเพื่อมาปรับปรุงกับปัจจุบันและหวังว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันจะไม่กลับไปซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีตนะฮะคุณผู้ชมครับ มันชัดขึ้นเดี๋ยวผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่า ผมจะอธิบายคุณผู้ชมเข้าใจนะครับ14 ตุลาคมเนี่ยคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่าการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเวทีใครเวทีมันคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ากลุ่มนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยเขามีเวทีเดียวนะ เขารวมกันทั้งหมดไม่ใช่นะครับถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆนะฮะ หนึ่งก็คือกลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นประชาชนปลดแอกก็จะมีฟอร์ดทัดเทพเนี่ยเป็นแกนนำเห็นภาพชัด พอมาดูแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยก็จะมีเพนกวินบรุ้ง แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีอานนท์กับไม้เนี่ยเข้าไปร่วมด้วยที่ผ่านมาสองกลุ่มเวลาจัดงานเนี่ยจัดไม่พร้อมกัน แต่เวลาฝ่ายใดจัดอีกฝ่ายหนึ่งก็มักจะเข้าไปร่วมแต่ไม่ถึงขนาดขึ้นเวที แต่รอบนี้ทนายอานนท์บอกว่าสองกลุ่มจะมาจัดพร้อมกัน อาจจะเป็นลักษณะของการตั้งเวทีสองเวทีหรือเปล่าหรือรวมเวทีและนอกจากนั้นก็จะมีเวทีจากส่วนภูมิภาคเข้ามาร่วมด้วยหมายถึงว่าน่าจะเป็นคนเสื้อแดงจากต่างจังหวัดเพราะนั้นเนี่ยให้นึกภาพมันจะเป็นสามเหลี่ยม นะครับมีประชาชนปลดแอกมีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและมีเวทีของคนเสื้อแดง แต่จะแยกเป็น3เวทีหรือเปล่าไม่รู้แต่ มี3กลุ่มแน่นอนผนึกกำลังกัน ส่วนเนื้อหาคือไล่พลเอกประยุทธ์และองคาพยพแต่ก็ยังยืนยันว่าจะพูดเรื่องสถาบัน ยังยืนยันนะครับว่าจะพูดเรื่องสถาบันเพราะอานนท์บอกแล้วว่าถ้าไม่พูดเรื่องสถาบันเขาก็จะไม่มาเขาก็จะไม่ขึ้นปราศัยคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นในหนึ่งข้อเรียกร้องก็คือการกดดันไปที่สภาให้เปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญ ตอนนี้สภาอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ขอเวลา30วันและอาจจะขยายออกไปก็เป็นอีกหนึ่งข้อเรียกร้อง ส่วนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันจะใกล้เคียงความจริงหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่จำนวนมวลชน คุณผู้ชมครับ อานนท์บอกว่า ถ้ามาหลักแสนยืดเยื้อยังไง14เนี่ยค้างคืนยืดเยื้อแน่นอน ถ้ามาหลักแสนดูกำลังมวลชนอาจจะมีการเคลื่อนขบวนเหมือนกับนปช.ปี53ไปยังสถานที่สำคัญต่างๆแต่ถ้ามาเป็นล้านวันเดียวจบแน่นอน แหมถ้าพูดถึงขนาดเป็นล้านณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ปรามาสใครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยังคิดว่าไกลไป ยังคิดว่าไกลไปต้องเอาความจริงมาพูดกันนะครับวันนี้ผู้ชุมนุมบอกว่าขอให้ได้เป็นแสน และต้องทำกิจกรรมเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่การกดดันเพราะนั้นเนี่ยวันที่14ไม่ต้องมองอะไรมากนะฮะคุณผู้ชมครับมองปริมาณก่อนเลยปริมาณคือจุดชี้ขาดถ้าปริมาณไม่มากพอ แผนการหรือว่าวิธีการต่างๆที่วางเอาไว้คงลำบากนะฮะคงลำบาก รอติดตามนะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ